ค่ะมามาร์กหน้ากันนะคะ ว่างๆนะคะ ก่อนนอนออกกะมานะคะ เพื่อให้สภาพหน้าชุ่มชื้นนะคะสำหรับผู้หญิงเรานะคะ หน้าต้องชุ่มชื้นนะคะ ปกติฟางก็จะเป็นคนที่หน้าแห้งนะคะ เพราะฟางเป็นคนทานน้ำน้อย แต่รู้สึกว่าใช้ตัวนี้แล้ว รู้สึกว่าหน้ามันจะชุ่มชื้นขึ้นนะคะ ให้ทุกคนผู้หญิงที่รักสวยรักงามก็ลองดูนะคะ เพราะว่าใช้เวลาไม่นานค่ะ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็ลอกออกนะคะ ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ แต่รู้สึกว่าใช้ดีสำหรับผู้หญิงนะคะ ที่อยากให้หน้าชุ่มชื้นนะคะ ก็ลองใช้ตัวนี้ดูนะคะเนี่ยค่ะ ฟางใช้ตัวนี้นะคะ สั่งทางออนไลน์ค่ะ ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้ใครนะคะ แต่ว่าใช้แล้วโอเค รู้สึกดีก็เลยอยากจะบอกต่อผู้หญิงด้วยกันนะคะ ลองใช้ดูนะคะ มันจะชุ่มมาก น้ำมันจะซึมซับ แบบหน้ามันจะนุ่มชุ่มชื้นนะคะ ยี่สิบ นาทีนะคะ ฟางจะทำทุกอาทิตย์นะคะ อาทิตย์ละครั้งค่ะ ลองหาซื้อมาใช้กันดูนะคะ หน้านิ่มค่ะ มันน่าจะทำมาจากว่านหางจระเข้อะค่ะ แต่รู้สึกว่ามันโอเคมากค่ะ หน้าชุ่มชื้นนะคะ ลองใช้ดูนะคะ เพราะว่าไม่นานค่ะ แค่มาร์คทิ้งไว้แค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วเราก็นั่งเล่นเกมหรือ ดูหนังฟังเพลงไปนะคะ เพื่อที่รอให้หน้า ชุ่มชื้นหรือจะหาทำ นู่นนี่นั่นออกกำลังกายก็ได้นะคะ ส่วนฟางก็ จะนั่ง แล้วก็จิ้ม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 แบบนี้นะคะ รู้สึกว่ามันจะนิ่มแล้วมันเย็นเหมือนมีน้ำอยู่ที่ใบหน้าตลอดเวลา ลองใช้กันดูนะคะ เอาแช่ตู้เย็นไว้นะคะ แล้วพอถึงเวลาก็ไปเอามาทำ มามาร์กหน้านะคะ ลองใช้ดูค่ะ มันจะทำให้หน้าชุ่มชื้น ดูมีชีวิตชีวาค่ะ โอเคนะคะ สาวๆ ลองหามาใช้กันดูนะคะ นี่เลยค่ะ โอเคนะคะ หน้าใสค่ะ ชุ่มชื้นมีชีวิตชีวาค่ะ